สำหรับการปิดบัญชีนะครับ ตอนแรกเลยผมก็จะปิดงบต้นทุนการผลิตที่มียอดทางด้านเดบิตนะครับ ปิดงบต้นทุนผลิตที่มียอดคงเหลือด้านเดบิต มันมีช่องอยู่แล้วนะครับว่าเป็นงบต้นทุนผลิตและงบกำไรขาดทุน ดังนั้นเราดูเฉพาะในส่วนของงบต้นทุนผลิตนะครับ ที่เขาเขียนว่าการผลิตนั่นเอง ที่มียอดทางด้านเดบิตนะครับ เราก็ลอกมาเลย ตัวแรกก็คือวัตถุดิบต้นงวดนะครับ มียอดอยู่ทางด้านเดบิต ปิดมันก็ไปไว้ทางด้านเครดิตนะครับ วัตถุดิบต้น มียอดเท่ากับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย มีงานระหว่างผลิตต้น หกพันห้าร้อย มีซื้อวัตถุดิบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ค่าแรงงานทางตรง เจ็ดหมื่น ค่าแรงงานทางอ้อม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่าใช้จ่ายโรงงาน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ค่าใช้จ่ายโรงงานอื่นๆ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย เอามาครบแล้วนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ มีเจ็ดรายการนะครับ เมื่อเรานำมาครบแล้วนะครับ เราก็โอนทุกอย่างนะครับ เข้าต้นทุนผลิตเสร็จนะครับ เนี่ยนะครับ ที่เคยอยู่เดบิต เราเอามาไว้ด้านเครดิตเพื่อปิดมันแล้ว และโอนมันเข้าสู่ต้นทุนผลิตเสร็จ ด้วยยอดที่รวมกันแล้วเท่ากับ สามแสนสี่พันห้าร้อย บัญชีนี้เป็นบัญชีชั่วคราวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวก็ปิดมันไปเช่นกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาปิดงบต้นทุนผลิตที่มียอดคงเหลือทางด้านเครดิตกันบ้างนะครับ คงเหลือด้านเครดิต เราก็ไปดูนะครับมันมียอดทางด้านเครดิตอะไรบ้าง ตัวแรกก็คือวัตถุดิบปลายงวดนะครับ เมื่อมันอยู่เครดิตเราก็เอาไปไว้ทางด้านเดบิต วัตถุดิบ ปลาย ปลายงวดมีเท่ากับ สองหมื่นแปดพัน มีงานระหว่างผลิตปลายงวด เท่ากับ สี่พันห้าร้อย มีสองรายการเองนะครับเราก็ปิดมันเอาไปไว้ทางด้านเดบิตแล้ว ก็โอนมันเข้าต้นทุน ผลิต เสร็จ เอามารวมกันนะครับ จะได้เท่ากับ สามหมื่นสองพันห้าร้อย เราได้ปิดงบต้นทุนผลิตทางด้านเดบิตและเครดิตแล้วนะครับต่อไปเราปิดงบกำไรขาดทุนบ้างทั้งทางด้านเดบิตและเครดิตกันนะครับ ปิดงบกำไรขาดทุน ที่มียอด คงเหลือ ด้าน เดบิต เราก็ดูในช่องงบกำไรขาดทุนนะครับ มันเคยอยู่เดบิตเราก็เอาไปไว้ทางด้านเครดิตให้หมด ตัวแรกเลยนะครับที่เราจะต้องนำมาไว้ด้านเครดิต ก็คือสินค้าสำเร็จรูปต้นงวด มีเท่ากับ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ต่อไปนะครับ ค่าใช้จ่ายในการขาย มีเท่ากับ สามหมื่นเก้าพัน มีค่าใช้จ่ายในการบริหาร หนึ่งแสนหนึ่งพัน มีภาษีเงินได้ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็มีต้นทุน สินค้าที่ผลิตเสร็จนะครับ ก็คือต้นทุนผลิตเสร็จนั่นเอง ตัวเดียวกันนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน มีอยู่ด้วยกัน ห้ารายการนะครับ เราก็ โอนปิดมันนะครับ เอาไปไว้ทางด้านเดบิต ด้วยชื่อคำว่า กำไร ขาดทุนนะครับ รวมกันก็คือ สี่แสนหกหมื่นสามพัน หกร้อยยี่สิบห้า นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาปิดที่มียอดทางด้านเครดิตกันบ้างนะครับ งบกำไรขาดทุนที่มียอดทางด้านเครดิต มันอยู่เครดิตเราก็เอาไปไว้เดบิตนะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่อยู่เครดิตก็คือการขายนะครับ เราก็เลยเดบิตด้วยขาย สินค้านะครับ ด้วยยอด สี่แสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ต่อไปมีอีกตัวหนึ่งนะครับ สินค้าสำเร็จรูปปลายงวดนะครับ มีเท่ากับ ห้าหมื่นห้าพัน โอนเข้าบัญชีกำไรขาดทุน เอามารวมกันนะครับ จะได้กับ สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย ปิดเสร็จแล้วนะครับสำหรับงบกำไรขาดทุนทั้งทางด้านเดบิตและเครดิต คราวนี้เราก็มาปิดบัญชีกำไรขาดทุนกันบ้างนะครับ บัญชีกำไรขาดทุนก็คือ ผลการดำเนินงานนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูในโจทย์ของบริษัทนครธนนะครับ เขาจะบอกว่ามีกำไรสุทธิเท่ากับ สองหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อเรารู้ว่ากำไรเนี่ย เราก็ต้องปิดมันนะครับ สำหรับในข้อนี้นะครับเป็นบริษัทจำกัด ดังนั้นผลกำไรก็โอนเข้าบัญชีกำไรสะสมนะครับ ก็คือจะทำให้กำไรสะสมเพิ่มขึ้นนะครับ ผมจะเขียนหัวข้อก่อนนะครับว่าปิด กำไรขาดทุน เข้ากำไร สะสม เราทราบว่ากำไรสะสมนั้นเป็นบัญชีหมวดสาม และหมวดสามนั้นมีธรรมชาติอยู่ทางด้านเครดิต ดังนั้นข้อนี้มีกำไรย่อมทำให้กำไรสะสมเพิ่มขึ้น ปกติอยู่เครดิตเมื่อต้องการเพิ่มก็ต้องเอาไปไว้ด้านเครดิตนะครับ จึงเครดิตด้วยกำไรสะสม โดยยอดที่ดูจากโจทย์เลยนะครับ สองหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบห้า และ ก็คือการปิดบัญชีกำไรขาดทุน สองศูนย์แปดเจ็ดห้า ข้อนี้โจทย์บอกกำไรสุทธิมาแล้วนะครับ เราก็รู้ว่ากำไรสุทธิทำให้กำไรสะสมเพิ่มขึ้น หรือเราอาจจะมองในทางตรงข้ามก็ได้ว่า เมื่อกิจการมีกำไร ก่อนหน้านี้บัญชีกำไรขาดทุนเนี่ยมันเคยอยู่ทางด้านเครดิต ดังนั้นเมื่อต้องการปิดมันก็เอาไปไว้ด้านเดบิต แล้วก็โอนเข้าบัญชีกำไรสะสมเพื่อเป็นการเพิ่มบัญชีทุนเข้าไปนะครับ